สวัสดีครับร้านปัญญาแทรคเตอร์นะครับผมวันนี้เรามารีวิวนะครับสินค้าเข้าใหม่ภายในร้านนะครับกับรถ แทรคเตอร์นะครับ ขนาด51แรงม้านะฮะยันม่า51นั่นเองนะครับยันม่า51นะครับ ก่อนอื่นก็สวัสดีลูกค้า ที่เพิ่งเปิดเข้ามาชมนะครับเพิ่งเปิดเข้ามาชมใหม่นะครับ นี่เราเป็นร้านขายรถแทรคเตอร์มือสองนะครับอยู่ที่กำแพงเพชรนะครับอำเภอคลองขลุงกำแพงเพชรมี2สาขานะครับ ถ้าถูกใจนะครับก็ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยแล้วกันนะครับ นะฮะวันนี้เรานำเสนอกับยันม่า EF 514T นะครับผม คันนี้เป็นตัว51แรงม้านะครับ จดทะเบียนปี61นะครับมาพร้อมอุปกรณ์ต่อพ่วงนะครับเป็นชุดใบมีดดันดินหน้าคานล่างนะครับแล้วก็ด้านหลังเป็น ผานพรวนนะครับผม เป็นผาน5นะครับ คันนี้สีสันเดิมๆนะครับนี่นะฮะยางก็เดิมนะครับ สีสันกระทะล้อนะครับมีรอยขีดข่วนนะครับคันนี้สภาพเดิมๆมากเลยนะครับ นี่ฮะ ด้านหลังนะครับ ชั่วโมงการทำงานนะครับอยู่ที่382ชั่วโมงใช้งานน้อยนะครับสภาพเดิมๆเครื่องยนต์เดิมๆเกียร์เดิมนะครับ นี่นะฮะสีคานหน้าเดิมๆนะครับ ด้านท้ายนะครับด้านท้ายก็สีสันเดิมๆจะมีทางร้านปรับเปลี่ยนโซ่ข้างให้ใหม่นะครับ มีการใช้งานนะครับ สวยๆเลยครับคันนี้นะครับ ใครที่ต้องการรถสภาพเดิมๆนะครับยันม่านะครับ51แรงม้านี่ครับเข้ามาใหม่นะครับปี61นะฮะเครื่องยนต์4สูบ Direct Injection นะครับระบบเกียร์นะครับ9เกียร์เดินหน้า9เกียร์ถอยนะครับ PTO 2ระดับนะครับ สนใจก็ติดต่อสอบถามมาได้นะครับสภาพสวยมากเลยครับคันนี้เดิมๆราคาอยู่ที่ 545,000 บาทนะครับ 545,000 บาทกับยันม่า51แรงม้านะครับ เดี๋ยวเราลองมาสตาร์ทเครื่องยนต์ดูนะครับ นะฮะ สภาพโดยรวมถือว่าโอเคมากนะฮะ เครื่องยนต์สตาร์ทติดง่ายครับ 3,000 รอบนะครับ ช่วงหลังๆใบมีดด้านหน้าขึ้นไวนะครับสำหรับยันม่านะครับ ถือว่าโอเคเลยนะ ด้านท้ายนะครับไฮดรอลิก ใช้งานได้ปกตินะครับ บทวิดีโอนะครับ9เกียร์เดินหน้า9เกียร์ถอยครับ ตัววินนะครับใช้งานได้โอเคเลยทีเดียว สนใจแทรกเตอร์ยันม่า51นะครับนี่นะฮะเข้ามาใหม่นะครับ 545,000 บาทนะครับจดทะเบียนปี61นะครับสนใจก็ติดต่อสอบถามได้ที่ร้านปัญญาแทรคเตอร์นะครับ ตลาดท่ามะเขืออำเภอคลองขลุงกำแพงเพชรนะครับ โทร 087-522-3883 นะครับเปิดทำการทุกวันนะครับลูกค้าสนใจก็ติดต่อสอบถามมาได้นะครับใครที่ต้องการรถแทรกเตอร์ไม่ว่าจะเป็นคูโบต้ายันม่าอิซากินะครับก็ สอบถามมาได้นะครับต้องการรุ่นไหนนะครับ 545,000 บาทนะครับราคาต่อรองได้ส่งฟรีในระยะทาง300 กิโลเมตรนะครับ เนี่ยสนใจก็ติดต่อสอบถามมานะครับครั้งหน้าเราจะรีวิวสินค้าตัวไหนคอยติดตามนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ